สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำเพื่อทำการเทรดในวันจันทร์ที่ 23 กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะเทรดเดอร์เดี๋ยวเรามาทบทวนในส่วนของกราฟนะคะ week ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าสัปดาห์ที่แล้วจบอะไรยังไงนะในส่วนของ Time Frame Week ค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะจบเป็นแท่งเขียวค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเป็นเทรนขึ้นคือแข็งแรงมากเลยค่ะเทรดเดอร์และก็โชคดีมากๆเลยในสัปดาห์ที่แล้วก็แพมก็เล็งเทรดหน้า buy และเราก็พอร์ตฟ้าสดใสกำไรสวยงาม เพราะเราเลือกตามเทรนด์นั่นเองค่ะเทรดเดอร์เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของแท่ง day นะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจบเป็นเขียวค่ะและสวยงามสร้าง high ใหม่เรียบร้อยค่ะ ราคานี้ไม่เคยขึ้นไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โลกนะคะ ราคา 2625 ค่ะ และมีคนหลายคนอาจจะสงสัยว่าถามว่าโค้ชแพมกราฟทองจะไปสิ้นสุดราคาไหนยังไง จะไปเบรกที่ราคาไหนจะย่อกลับมาไหม ต้องบอกว่าลักษณะของกราฟทองคือเป็นเทรนขึ้นที่แข็งแรงมากเลยค่ะเทรดเดอร์ซึ่งตรงนี้การที่กราฟจะกลับลงมาต้องให้กราฟเบรกด้วยราคาของแท่งเทียนเอง ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราจะต้องเล่นตาม หมายความว่าเราจะหาจุดย่อ buy ค่ะเทรดเดอร์เพราะเทรนขึ้นนั้นชัดเจนมาก ในส่วนของ Time Frame Day เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือจบเป็นแท่งเขียวค่ะ ดังนั้นวันนี้แผนการเทรดของเราต้องบอกว่าเราต้องเลือกเทรดหน้า buy ค่ะ และก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าจะ buy จุดไหนยังไงนะคะซึ่งก็แพมจะพาเข้าไปดูใน Time Frame H4 ค่ะ Time Frame H4 นะคะมีแท่งแดงแล้วก็จบเขียวสั้นกว่าแดงนะ เดี๋ยวต้องดูว่า 7 โมงวันพรุ่งนี้ซึ่งโบรกเกอร์ Exness ค่ะจบเป็น gap นะคะว่า 7 โมงพรุ่งนี้จะจบเป็น gap เขียวหรือว่า gap แดง ถ้าสมมติว่า H4 จบเป็น gap แดงอาจจะมีการย่อมาที่ area แนวรับนะคะ ซึ่งราคา 2600เนี่ยค่ะจะกลายเป็นแนวรับนะ ตรงนี้เดี๋ยวดูว่าน้องจะกลับมาไหมถ้าไม่กลับมาคือต้องสร้าง high ใหม่นะคะ ไปดูที่ time frame H1 ค่ะ time frame H1 นะคะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมากราฟย่อแค่ time frame M5 เท่านั้นแล้วดันราคาขึ้นต่อ แล้วก็แพมแจ้งว่าถ้ากราฟนะคะไม่หลุด time frame เล็กจะมีการจบที่เขียวค่ะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ จบเป็นเขียวสุดยอดมากเลยน้องทอง ไม่ว่าจะแพงเท่าไหร่ราคาสูงเท่าไหร่นะนักลงทุนทั่วโลกก็ยังซื้อทองคำนะคะ ดังนั้นในส่วนของนะคะแผนการเทรด day พรุ่งนี้ก็แพมจะเลือกเทรดหน้า buy ค่ะ และนี่คือจุด buy 2จุดนะคะที่เป็น area แนวรับ คือเดิมราคา 2600 นะคะ เดิมเป็นราคาที่เคยมาทำไว้นะคะราคา high นี้นะคะ แล้วก็ปรากฏว่ารอบนี้คือยืนเหนือได้แล้วนะคะ กราฟก็จะมีโอกาสราคาขึ้นต่อนะคะ ถ้ากราฟไม่หลุดราคาโซนรับแรกจะมีโอกาสราคาขึ้นต่อ หรืออาจจะย่อมาไม่ถึง หรืออาจจะย่อมาไม่ถึงนะคะ แล้วก็ยก high ขึ้นไปนะ ดังนั้นโค้ชแพมแนะนำว่าเวลากราฟเป็นเทรนขึ้นนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือหาจุดย่อ buy ค่ะ บางคนเห็น PA รอบ 1 รอบ 2 ก็กะจะ sell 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 มัน sell ไม่ลงนะเทรดเดอร์นะคะ sell ไม่ลง ซึ่งโค้ชแพมบอกว่าคือเราต้องเลือกเทรดหน้า buy เท่านั้น เราต้องเลือกตามเทรนเพราะเทรนแข็งแรงมากเลยค่ะดังนั้นสำหรับ VIP ค่ะเรียนคลาสเรียนแล้วเราโค้ชแพมก็จะอธิบายว่าถ้า day จะจบเขียวนะเขาจะย่อแค่ประมาณไหนแล้วขึ้นต่อยังไง สิ่งที่โค้ชแพมได้สอน VIP ในคลาสเรียนก็คือทำให้เห็นชัดเจนแล้วว่ากราฟนะคะไม่หลุด time frame เล็กแล้วขึ้นสำคัญคือเราต้องไปหาจุดเข้าค่ะสำหรับ VIP ที่มาเรียนที่นี่นะคะโค้ชแพมก็จะเน้นในเรื่องของการเลือกหน้าเทรดที่เป็นไปตามเทรนด์เป็นหลักแล้วก็นะคะดูที่พิจารณาที่แท่ง day แล้วหาจุดเข้า และก็โค้ชแพมก็จะให้ความรู้ในเรื่องของจุดเข้า time frame เล็กไม่ว่า M15 หรือ M5 ซึ่งต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ในการทำเงินกันเลยทีเดียว เพราะว่าถ้ากราฟไม่หลุด time frame เล็กค่ะ ยังไงเขาก็จะดันราคาขึ้นต่อเพราะเทรนด์แข็งแรงนั่นเองนะคะอย่างที่บอกนะคะวันพรุ่งนี้เรายังเลือกแผนการเทรดหน้า buy นะคะเทรดเดอร์แต่ว่าต้องดูก่อนว่าน้องนะคะ1จะกระโดดมี gap ไหมเพราะเสาร์อาทิตย์ค่ะ ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ กราฟทองนั้นจะมีการซื้อขายปกตินะคะ แต่ว่ากราฟไม่วิ่งเท่านั้นเอง ดังนั้นเวลาเปิดวันจันทร์มาก็ต้องลุ้นว่าน้องจะกระโดดราคาขึ้นไปเลยไหมหรือว่าจะกระโดดราคาลงมาอันเนี้ยต้องบอกว่านะคะต้องรอดูอีกทีหนึ่งเพราะโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex จะไม่มีออเดอร์ข้ามวัน ไม่มีออเดอร์ข้ามสัปดาห์ และก็ไม่มีออเดอร์ข้ามคืนก็แพมจะเก็บกำไรภายในวัน แล้วก็จบวันวันต่อมาก็มาว่ากันใหม่ การเป็นเทรดเดอร์ค่ะโค้ชแพมจะเน้นในเรื่องของการเทรดที่ทำให้เรามีกำไรในทุกๆวัน แล้วก็ทำแบบนั้นตลอดเวลาตลอดไปกับอาชีพเทรดเดอร์จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ เพราะว่าโค้ชแพมรู้ว่าการเป็นเทรดเดอร์ค่ะเป็นอาชีพที่มีความเครียดแล้วก็มีความเสี่ยงดังนั้นโค้ชแพมจะลดนะคะลดความเครียดลดความเสี่ยงคือ 1. เทรดได้กำไรเก็บ 2 ต้องการกำไรนะคะต้องการกำไรมากเก็บส่วนหนึ่งถือไว้ครึ่งหนึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็กรณีที่แบบอย่างน้อยเราก็ได้กำไรแล้วมาครึ่งถ้าสมมติว่ากราฟวิ่งต่อเราก็บวกต่อเนื่องแต่ถ้ากราฟย่อมาเราก็แค่ชนกันกำไรแล้วก็ได้กำไรเข้ากระเป๋านั่นเองนะคะอันนี้ก็สำคัญมากเลยนะเทรดเดอร์สำหรับเทรดเดอร์นะคะท่านไหนที่สนใจเรียนคลาสเรียนนะโค้ชแพมก็มีตั้งแต่สอนคอร์สเจอตัวนะคะแล้วก็คอร์สซูมสดซึ่งวันนี้ก็สอนซูมสดนะคะรุ่น2เป็นซูมพื้นฐานนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ยังวันนี้ให้เทคนิคนะคะแต่ต้องเดี๋ยวต้องเรียนสัปดาห์หน้าอีกต้องบอกว่าเป็นการเรียนซูมที่ นะคะเรียนซูมอยู่ประมาณ5วันนะคะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ประมาณสัก3อาทิตย์นะเทรดเดอร์นั้นสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนเทรดนะคะเริ่มต้นพื้นฐานเลยสามารถลงทะเบียนเรียนรุ่น3ได้นะเพราะจะเรียนวันที่ 16-17 เดือนพฤศจิกายนจะสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วเข้ามาในกลุ่มไลน์ฟังการอธิบายการ วางแผนการเทรดในทุกๆวันได้นะคะในราคา 29,000 สำหรับใครที่ใช้โบรกเกอร์ Exness ต่อ IB โค้ชแพมหรือโค้ชฐนโรจน์ค่ะได้ส่วนลด 10% เหลือราคา 26,100 บาทมีท่านที่ถามเข้ามานะคะท่านที่จะได้รับส่วนลด 10% คือจะต้องใช้โบรกเกอร์ Exness และต่อ IB โค้ชแพมหรือโค้ชฐนโรจน์ถ้าท่านทำการเงื่อนไขก็แชทถามโบรกเกอร์แล้วก็นำมารับส่วนลดกับโค้ชได้นะคะแล้วก็สามารถนะคะ นำมาใช้ส่วนลดแล้วก็ซื้อหนังสือนะคะก็ถ้าเป็นโปรโมชั่นช่วงเดือนกันยาซึ่งเดือนนี้จะเป็นโปรโมชั่นลดอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นราคาเต็มก็สามารถใช้ส่วนลดเป็น 10% ในการซื้อหนังสือได้นะคะสำหรับใครที่อยากเรียนเจอตัวอีกคลาสหนึ่งก็ เนี่ยค่ะก็ใครที่อยากฝึกนะ train ในเรื่องของการเทรดนะคะเรียนเทรดแล้วต้องการฝึกนะคะในการทำกำไรก็จะมีเที่ยวเทรดทองจังหวัดขอนแก่นนะคะวันที่ 9 10 11 เดือนตุลาแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนแบบสดๆ เจอตัวแบบ 3 วันอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น private course นะรุ่นที่ 15 เรียนพื้นฐานซูมก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน 3 วันนะคะรุ่นที่ 15 เดือนธันวาคมนั่นเอง ใครสนใจเรียนก็ทักได้ที่ ID Line โค้ชฐนโรจน์ thanaroj2567 แล้วก็แพมก็ยังมีหนังสือตอนนี้หนังสือมี 8 เล่มแล้วนะเทรดเดอร์สำหรับใครที่บอกว่าทุนน้อยครับโค้ชทุนไม่ถึงไม่ยังไม่สะดวกเรียน นะคอร์สเรียนก็ซื้อหนังสือไปนะศึกษาล่วงหน้าได้ถ้าชอบรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ แล้วก็เราชอบในเรื่องของการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนแล้วเราชอบวิธีการหาเงินแบบนี้ ท่านก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือคอร์สเรียนนะคะหรือว่าสามารถตามไลฟ์สดนะรับความรู้ต่างๆ ที่ช่องนะคะแม่บ้านเทรด Forex นะคะไม่ว่าช่อง YouTube ช่อง TikTok แล้วก็เพจแม่บ้านเทรด Forex ที่มีผู้ติดตาม 90,000 กว่าท่านก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ก็เกือบจะ 40,000 ท่าน แล้วก็ช่องทาง TikTok นะที่กำลังนะคะจะหาช่องโค้ชแพมเจอนะในเร็วๆนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นโค้ชแพมเทรดทองคำนะช่องจริง แล้วก็เป็นโค้ชแพมนะคะ เป็นโค้ชแพมแล้วก็จะมีช่องจริงโค้ชแพม Channel นะคะแล้วเป็นโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะใครยังไงหาเจอก็ฝากขอบคุณทุกท่านแล้วก็ติดตามที่ติดตามทุกช่องทางและพยายามหาโค้ชแพมไม่เจอขอบพระคุณมากๆเลย ในทุกช่องทางการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เราได้พูดคุยกันและร่วมสนุกนะคะในทุกๆคลิปนะที่โค้ชแพมนะคะได้แบ่งปันความสุข แล้วก็รวมทั้งวิธีการเทรดเทคนิคการเทรดวิธีคิด ที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตและก็อาชีพนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้โค้ชแพมเดี๋ยวส่งเข้าไปสำหรับ VIP พรุ่งนี้เช้าโค้ชแพมจะมีคลิปนะคะ วิเคราะห์กราฟ และวางแผนการเทรดรวมทั้งเทคนิคการเทรดที่จะส่งเข้าไปให้กับ VIP พรุ่งนี้เช้าอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้ก็นะคะคือโค้ชแพมต้องรอกราฟให้จบ7โมงก่อนถึงจะสามารถอัปเดตได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในค่ำคืนนี้ที่จะนำไปฝากทุกท่านที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ช่องทาง TikTok และช่องทาง YouTube ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและก็ติดตามช่องนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ